กาญจนาขันทองเป็นข้าราชการบำนาญพบเป็นเซลล์มะเร็งอยู่ประมาณ สี่เซนติเมตรก็เข้าทำการรักษาโดยการเข้าโครงการวิจัยที่ใช้ภูมิคุ้มกันคือแอนติบอดีรักษาอยู่ประมาณ สอง ปีจาก สี่ เซนก็ยุบไปเหลือ สาม เซนแต่พอ สอง ปีขึ้นไปแล้วเริ่มโตขึ้นทุกเดือนจาก สี่ และเป็น เจ็ดจุดแปด จนคุณหมอบอกว่าต้องเข้ารับเคมีบำบัดตอนนั้นก็นึกไม่ออกเหมือนกับคนที่ตกน้ำแต่ก็มานึกอีกทีเออบีมเนี่ยแม่เคยดูท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์ท่านพูดในทีวีระหว่างที่รอเคมีบำบัดก็ได้ให้ลูกชายพามาที่ทำการของบีมนะคุณหมอก็แนะนำให้รับประทานทานไปแล้วก็ในระหว่างที่ทานนั้นต้องปฏิบัติตัวเคร่งครัดเช่นไม่ไม่ทานของหวานแล้วก็รับประทานปลาเป็นหลักครบสองเดือนปรากฏว่าเอ็กซเรย์ไปสามครั้งคุณหมอก็บอกว่าพร้อมหรือยังวันนี้ให้เคมีก็เลยบอกคุณหมอไปว่าได้ค่ะคุณหมอก็บอกว่าอีกสองเดือนครึ่งค่อยมาเจอกันพยาบาลให้ผลออกมาสามใบพับเก็บกระเป๋าแล้วก็บอกลูกว่าเออบีมเนี่ยหมดแล้วเราไปพบคุณหมอดีกว่าคุณหมอก็ดูใบที่เป็นผลการรักษาก็คุณหมอก็ชมบอกว่าผลเลือดดีมากพอใบสุดท้ายคุณหมอก็บอกว่าอ้าวผลเนื้อไม่มีแล้วนี่คุณหมอก็อ่านให้ฟังว่าไม่พบชิ้นเนื้อพบรอยแผลเป็นที่บริเวณปอดที่ที่เป็นนะคะเราก็โอ้ตกใจแล้วก็ดีใจปราดใจมากก็เอาบีมกลับไปทานต่อจนไปพบคุณหมออีกสองเดือนครึ่งที่โรงพยาบาลคุณหมอยิ้มยิ้มก็ปรากฏว่าชิ้นเนื้อมันไม่มีแล้วเพราะประมาณห้าเดือนแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรแล้วน่าจะพิสูจน์ได้ว่าได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขอขอบคุณบีมมากๆที่ทำให้เรามีหวังเราพบความหวังจากบีมแล้วค่ะขอบคุณค่ะ